เงินของเรากว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทต่อวัน ถูกใช้ไปกับการอุดหนุนราคาแก๊สหุงต้มให้ถูกลง จนทำให้เราคนไทยเป็นหนี้มหาศาล ยิ่งถูกเราก็ยิ่งใช้มัน ใช้อย่างฟุ่มเฟือย ที่เลวร้ายกว่านั้น ยังมีการลักลอบซื้อขายข้ามพรมแดนกัน ช่วยกันนำเงินกลับมา เพื่อไม่ให้ภาคครัวเรือนต้องเดือดร้อน การอุดหนุนราคาแก๊สหุงต้มเฉพาะกลุ่มจึงเป็นเรื่องจำเป็น หันมารับรู้ราคาที่แท้จริง ร่วมกันแก้ปัญหาให้ถูกจุดเพื่อประโยชน์ของคนไทยทั้งชาติ รวมพลังปลดดินพอกหางหมู กระทรวงพลังงาน